Hello everyone! Welcome you guys to Learn English with Kru P'Jin สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Learn English with Kru P'Jin และเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ Unit 5 My Family กันแล้วนะคะ เย้ และช่วงสุดท้ายของแต่ละ Unit นะคะ อย่างที่พวกเราทราบกันดี นั่นก็คือจะมีการ test yourself ก็คือแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูก็จะมาพาพวกเราทุกคนทำแบบฝึกหัดในส่วนท้ายของ Unit 5 นั่นก็คือ test yourself นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเด็กๆทุกคนพร้อมกันแล้ว ก็นำหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่ม workbook เปิดไปที่หน้า 46 หน้าที่ 46 นะคะ เราจะมาทำกิจกรรม Test Yourself กันค่ะ โดย Test Yourself ของ Unit 5 นี้นะคะ จะเป็น Activity ที่ 10 นะคะ กิจกรรมที่ 10 Test Yourself ก็คือการทดสอบตนเองนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ จะถูกแบ่งออกเป็นข้อย่อยนะคะ จะประกอบไปด้วยข้อ A ข้อ B ข้อ C และข้อ D dog นะคะ เขาเรียกว่าเป็นส่วนนะคะ ซึ่งแต่ละ part หรือว่าแต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้เราทำที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนแรกในส่วนของ part A นะคะ part A นี้นะคะ เขาให้เรา label Tom's family label Tom's family ให้เราเขียน เขียนคำศัพท์ใต้รูปภาพ ครอบครัวของทอมนะคะตรงนี้คือทอม เห็นไหมคะ เขามีคำศัพท์เติมตรงนี้ให้เราแล้วนะคะ เป็น guideline ว่า this is Tom นี่คือทอมนะคะ แล้วก็มีรูปภาพ ประกอบพร้อมกับป้ายนะคะ ป้ายชื่อด้านล่าง ถ้าตรงนี้เป็นทอม คนที่อายุมากกว่าทอมตรงนี้ที่เป็นเด็กผู้ชายก็ต้องเป็น พี่ชายนะคะ พี่ชาย แล้วคำว่าพี่ชายในภาษาอังกฤษเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคือคำว่าอะไร brother ถูกต้องค่ะ brother พี่ชายหรือน้องชายนะคะ แล้วตรงนี้ล่ะคะ เป็นรูปเด็กผู้หญิง ต้องเป็นน้องสาว น้องสาวนะคะ และคำว่าน้องสาวก็คือ sister sister เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็นำคำศัพท์คำว่า sister มาเติมลงใต้รูปภาพน้องสาวของทอมนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ ผู้ชายและผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเป็นคุณพ่อ กับ คุณแม่นะคะ เด็กๆก็นำคำศัพท์ คุณพ่อและคุณแม่มาเติมลงตรงนี้นะคะผ่านไปแล้วสำหรับ part A นะคะ ต่อมาเป็น part B ค่ะ และกิจกรรมในส่วนของ part B นี้นะคะ เขาก็ให้เรา listen and circle listen and circle ก็คือคุณครูนะคะจะมีไฟล์เสียง ซึ่งเป็นเสียงของ native นะคะ เป็นเสียงของเจ้าของภาษา จะเปิดให้เด็กๆฟัง แล้วก็ให้เด็กๆเลือกว่า number one ก็คือข้อ1เนี่ย เสียงที่เด็กๆได้ยิน คือเสียงบรรยายของรูปภาพใดใน 3 รูปนี้นะคะ ให้เราเลือกเพียงแค่ 1 รูปภาพเท่านั้น ครูจะเปิดให้พวกเราฟัง 2 รอบ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ให้ตั้งใจฟังนะคะ
Activity 10. Test yourself. B. Listen and circle. Number 1. Tom's sister is a baby. Number 2. Tom's father is a doctor.
Number 3. The toy is in the box.
โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฟังทันไหมคะรอบแรก เดี๋ยวครูให้เราฟังอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ตรวจคำตอบว่าที่เราได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้ เราเลือกถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ โอเคนะคะ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ เริ่มเลยค่ะ
Activity 10. Test yourself. B. Listen and circle. Number 1. Tom's sister is a baby. Number 2. Tom's father is a doctor. Number 3. The toy is in the box.
โอเค เด็กๆพอจะ ฟังออกหรือเปล่าคะ ว่า เขาพูดว่าอย่างไรบ้าง ถ้าเด็กๆยังไม่ค่อยคุ้นชินนะคะ กับสำเนียงเจ้าของภาษา เดี๋ยวครูจะอ่านให้พวกเราฟังอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้พยายาม จับใจความนะคะว่าประโยคที่ครูพูดไปนะคะ มันตรงกับรูปภาพไหน โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังอีกรอบหนึ่งพร้อมๆกันนะคะ B. Listen and circle. ฟังและวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่เลือกนะคะ Number 1. Tom's sister is a baby. Number 2. Tom's father is a doctor. Number 3. The toy is in the box. โอเค สำหรับข้อ B ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ไปดูกันต่อในส่วนของข้อ C นะคะ ในส่วนของข้อ C นี้นะคะ เขาให้เรา look and write. Look ก็คือให้เราดูรูปภาพ and write write ก็คือเขียน คุณครูคิดว่าเขาให้เราเขียน บรรยายนะคะ เขียนบรรยายรูปภาพ ดูรูปที่ 1 ที่ 2 และรูปที่ 3 ให้เด็กๆเปิดหนังสือประกอบด้วยนะคะ จะได้เห็นรูปภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โอเค ประโยคที่1นะคะ เขียนบรรยายรูปภาพรูปที่1 รูปนี้เขาบอกว่า Tom is in the dot dot dot. Tom is in the dot dot dot. Tom อยู่ในจุดจุดจุด จากภาพเราเห็นทอมอยู่ที่ไหนคะ จากภาพเราเห็นทอมอยู่ในห้องนอน เพราะฉะนั้นแล้วคำศัพท์ที่เราจะนำมาเติมตรงนี้ ก็คือคำว่า ห้องนอนนะคะ เด็กๆหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าห้องนอนมาเติมลงช่องว่างตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ His father is in the dot dot dot. His father is in the dot dot dot. พ่อของเขาอยู่ในที่ไหนคะ ห้องรับแขกถูกต้องค่ะ ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น ให้เด็กๆหาคำศัพท์ที่มีความหมายว่าห้องนั่งเล่น มาเติมลงท้ายประโยคที่2 และสุดท้ายค่ะ รูปภาพรูปที่ 3 His mother is in the dot dot dot. His mother is in the dot dot dot. คุณแม่ของเขาอยู่ในห้องอะไรคะเด็กๆ ห้องครัวถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เราจะนำมาเติมท้ายประโยคที่ 3 ก็คือคำศัพท์ที่มีความหมายว่าห้องครัวนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดในส่วนของ Part C ก็จะทำได้ประมาณนี้นะคะ ให้เราเติมชื่อห้องต่างๆที่เราเห็นจากรูปภาพนั่นเองนะคะ และต่อมาค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนสุดท้าย นั่นก็คือข้อ D dog นะคะ ข้อ D dog อันนี้จะค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ เขาให้เรา label the pictures label the pictures ก็คือให้เราเขียนคำศัพท์ตามที่ลูกศรเขาชี้ไปนะคะ มาดูกันที่ห้องแรกนั่นก็คือ bedroom bedroom ก็คือห้องนอนนะคะ ข้อ 1 ลูกศรเขาชี้ไปที่รูปภาพ และรูปภาพนะคะ เราสามารถที่จะหาคำศัพท์ได้จากที่ไหนคะ คำศัพท์ในข้อ D การทำแบบทดสอบในข้อ D นี้นะคะ คุณครูแนะนำให้พวกเรา เปิดหนังสือเรียนนะคะ เล่ม Student Book ไปที่หน้านี้เลยค่ะ จะมีคำศัพท์นะคะมากมาย ให้เราได้ดูตามนะคะ ให้เราได้ดูตาม หรือว่าเด็กๆจะดูคำศัพท์ตามใบความรู้ของคุณครูก็ได้นะคะ มีให้เราดูนะคะ มีให้เราดู หลายหน้าเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในหน้านี้ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องแรกนะคะ ห้องแรก นั่นก็คือ bedroom ห้องนอนนะคะ ข้อแรกเขาชี้ไปที่รูปภาพ เพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่เราจะนำมาเติมในข้อหนึ่งนี้ก็คือคำว่า picture picture อันนี้เป็นตัว C นะคะ picture แปลว่ารูปวาดนะคะ ต่อมา ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า wardrobe wardrobe เราก็นำคำศัพท์ที่มีความหมายว่าตู้เสื้อผ้ามาเติมตรงนี้นะคะ Wardrobe ตู้เสื้อผ้านะคะ ต่อมาเป็นห้อง living room living room ตรงนี้เขาชี้มาที่ชั้นวางนะคะ ชั้นวางหนังสือหรือชั้นวางทั่วไป ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า shelf shelf เราก็นำคำศัพท์คำว่า shelf ลงมาเติมนะคะ Shelf นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 ชี้มาที่ตู้นะคะ ตู้ที่เป็นลิ้นชัก ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า cabinet cabinet นะคะ เด็กๆสามารถดูคำศัพท์ในหนังสือหน้านี้นะคะ ประกอบได้ด้วยนะคะ ก็คือหนังสือหน้าที่ 53 นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 เป็นรูปของ sofa sofa เด็กๆนำคำศัพท์คำว่า sofa มาเติมนะคะ และห้องสุดท้าย ห้องสุดท้ายก็คือห้อง kitchen kitchen ก็คือห้องครัว ห้องครัวนะคะ ข้อที่ 6 คำศัพท์เขาชี้ไปที่ กระทะ ถูกต้องค่ะ เขาชี้ไปที่กระทะนะคะ กระทะในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า pan pan เด็กๆก็นำคำศัพท์คำว่า pan มาเติมนะคะ ข้อที่ 7 ก็เป็น garbage can garbage can ถังขยะนะคะ และสุดท้ายค่ะ เตาอบ เตาอบเราใช้คำว่า oven oven ให้เด็กๆนำคำศัพท์มาเติมนะคะ ลองเติมดู ดูหนังสือหน้าที่ 53 ประกอบก็ได้นะคะ ส่วนในส่วนของห้องนอนเนี่ย ก็ดูหนังสือหน้าที่ 51 นะคะ ดูหนังสือหน้าที่ 51 ประกอบ ก็จะทำให้พวกเราทำแบบฝึกหัดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์ต่างๆนะคะ ที่เราได้เรียนในบทนี้ เพราะว่า คลิปหน้าคุณครูอาจจะพาพวกเราเรียนรู้บทใหม่นะคะ Unit ใหม่เป็น Unit ที่ 6 เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ฝากพวกเราทุกคนติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า และเนื้อหาสาระดีๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษกันอีกเช่นเคยนะคะ หากว่าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามครูได้เลยนะคะ วันนี้ครูขอขอบคุณที่พวกเราทุกคนติดตามรับชมด้วยความตั้งใจ พบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายค่ะ